Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่าน และคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์เช็คดูดวงพยากรณ์ในเรื่องของความรัก 48 ชั่วโมงเขากับคุณความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ทำให้ช่อง YouTube เราครบ 1,000 Subscriber เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ช่องเราได้เติบโตไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ก็จะอยู่ให้พลังงานบวกๆกับพี่ๆทุกๆคนในที่นี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ การอ่านไพ่วันนี้มันเป็นการอ่านแบบ general เนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นการอ่านแบบโดยรวมควบคุม มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ ก็เก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะคะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นการายชีวิตนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดวงกันเลยดีกว่าจ้า ธาตุลมทั้งหลายนะคะ เมถุนตุลและราศีกุม วันนี้ก็จะมาอ่านไพ่นะคะ 48 ชั่วโมงให้จากชาวราศีธาตุลมนะคะ ขอดู Main Energy ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงบ้าง Main Energy ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ โอเค The Emperor ขึ้น ความไม่เข้าใจต้องการเอาชนะซึ่งกันและกัน หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ต้องการเอาชนะคุณแล้วก็เอาตัวเองเป็นหลักก็ได้ ทั้งๆที่คนสองคนนี้รักกันนะแต่ช่วงเวลานี้มันไม่มีความเข้าใจกันเลยเหรอ The Lover ขึ้นว่าคนสองคนรักกันนะคะ แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนคนสองคนไม่เข้าใจกันเคมีอะไรบางอย่างมันขัดแย้งกันอยู่ช่วงเวลาเนี่ย ดูให้คนสองคนนอยๆตึงๆ หรือใครบางคนอาจจะขอเป็นคนเดินออกมาจากชีวิตเขาก็ได้ ความรักของในนี้ไม่มีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่เข้าใจกันในช่วงนี้ ชาวธาตุลมบางท่านอาจจะมีการนอยแฟนเกิดขึ้น โดยเฉพาะชาวราศีเมถุน ชาวราศีกุมก็เป็นไปได้ ที่มักมีปัญหา นอยแฟนในช่วงเวลานี้ คนรักที่แยกกันอยู่ แล้วก็คนรักที่ดูเหมือนจบกันไป ก็จะมีวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะยังไงเหมือนคุณก็ยังสับสนกับตัวเองอยู่เพราะว่า The Moon ขึ้น ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันอยู่ในช่วงการสับสนและก็ไม่เข้าใจกัน พอสมควร คนที่แยกกันอยู่ก็จะกลับเข้ามาเหมือนกันนะ แต่ว่าก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ดูแล้วความรักความสัมพันธ์มันอยู่ในช่วงของการที่ pain point หลักคือคนสองคนไม่เข้าใจกัน ขอดูในอดีตขอดูในปัจจุบันและอนาคตสิว่ามันจะเป็นยังไงต่อคะใน 48 ชั่วโมงเนี่ย มันจะได้มีการเคลียร์กันไหม เด็กถือดาบ อัศวินถือไม้ 10 ดาบ เครียดเลยฉัน โอเค ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอะ ในช่วงเวลา 48 ชั่วโมงเนี่ย ถ้ามีการกลับเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็อยากจะแบบว่า รื้อฟื้นเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเรื่องของบทอะไรดีๆ ก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าชาวราศีธาตุลมตอนนี้เป็นเหมือนพายุที่โหมกระหน่ำแบบบ้าคลั่งอะ พร้อมที่จะซัดทุกๆอย่างที่เข้ามาในทิศทางที่จะดีหรือไม่ดียังไงฉันก็ต้องจะซัดออกอะ อารมณ์แบบคุยกันไปสักพักนึงก็จะมีเรื่องของอารมณ์นู้นอารมณ์นี้เข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วอะ ทำให้คนสองคนแบบขาดเรื่องของการเข้าใจกันเหตุผลซึ่งกันและกันอีกคนนึงพยายามปกป้องในเรื่องของ คำพูดคำจาใครบางคนที่เลิกกันไปในเรื่องของมือที่3เนี่ยแล้วกลับเข้ามาขอโอกาสในตอนเนี้ยตัวคุณอาจจะไม่ค่อยโอเคก็เป็นไปได้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีการเล่นเกมอยากจะแบบปัดเขาออกไปจากชีวิตนะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกเจ็บอะแต่ว่าคุณยังรักเขาอยู่ในใจลึกๆอะ เมติเชียนขึ้นว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็นบททดสอบที่ดี คนรักที่เคยจบกันไปจะมีโอกาสกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณในช่วงเวลานี้ ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณจะ balance เขาไว้ไหมหรือว่าตัวคุณจะเดินหน้าต่อไปในตัวคนเดียวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในอนาคต 48 ชั่วโมงนี้ถ้ามีการกลับเข้ามาพูดคุยคุณต้องใจเย็นๆและคุณจะต้อง ค่อยๆใช้เหตุผลในการพูดคุยกับเขาถ้าคุณไม่อยากจะคบเขาต่อหรือถ้าใครบางคนรอคนคนนี้อยู่พูดคุยกับเขาในทางที่ดีไม่ต้องเอาเรื่องในอดีตที่มันเป็นเรื่องที่มันเจ็บปวดมาเป็นประเด็นให้ทะเลาะกันเปล่าๆก็ให้อภัยพลังงานแห่งการให้อภัยของคุณจะทำให้เขาสำนึกได้ในอนาคต โอเคโอ๊ตขอดูเอาคำบทสรุปหน่อย บทสรุปมันเป็นไงต่อจ้ะ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนธาตุลมจะเป็นไงต่อขอไพ่ทั้งหมด6ใบหน่อยเร็ว โอเคไพ่บอกว่าช่วงเวลาเนี้ยความรักของคุณอ่ะมันเป็นเหมือนบททดสอบที่ดีนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หนึ่งถ้วยขึ้นมากับไพ่ The Judgment คนที่คุณรอคอยคุณที่คุณเฝ้าหวังเขาจะติดต่อเข้ามาใน 48 ชั่วโมงนี้แต่อยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณจะชัดเจนกับเขาในการที่จะพูดคุยกับเขาในทิศทางไหนถ้าพูดคุยในทิศทางที่ดีมันก็จะดีแต่ว่าถ้ามันพูดคุยกันไม่ดีแล้วมันเอาเรื่องในอดีตมาเกี่ยวข้องเนี่ยความรักความสัมพันธ์ก็จะทะเลาะกันเปล่าๆเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเขาบอกให้ใจเย็นๆและพยายามมั่นคงกับตัวเอง8เหรียญเอาบอกว่าค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบค่อยๆคิดก่อนจะพูดอะไรความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอยู่กับคุณอีกนานมันไม่สามารถจะออกไปจากคุณได้หรอกสำหรับคนที่มีประเด็นกันนะใน 48 ชั่วโมงเนี่ย10 เหรียญทุกอย่างจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง คน2คนและครอบครัวของคุณจะได้รวมจะได้ประกอบกันอีกครั้งหนึ่งให้กลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและ perfect อีกครั้งหนึ่ง ไพ่ราชินีถือเหรียญออกมาบอกว่าความรักของพวกคุณอะยังไม่จบลงหรอกแค่ช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นความที่ไม่เข้าใจกัน หรือใครบางคนที่ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆจะมีการปรับความเข้าใจใน 48 ชั่วโมงนี้นะ ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อย Oracle Card อยากจะบอกอะไรคุณ คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ เหมาะที่จะพบเจอความรักที่ดีๆนะ Harry Family Issue เขาบอกว่าคนสองคนจะได้กลับมาประกอบกันเป็นความรักที่ชัดเจนและสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครบางคนที่รอความรักเก่า Give your relationship a chance นะคะ มันจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆให้กันและกันอยู่ในช่วงเวลานี้ ความรักของคนสองคนยังไม่จบประเด็นกันหรอก แค่คนสองคนไม่เข้าใจกันช่วงนี้ มันจะมีการแชร์ลิงอะไรบางอย่างให้คนสองคนได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย True เขาบอกว่าคนคนนี้คือคู่แท้ของคุณหรือเป็นคนที่เป็นคู่แท้ของคุณในช่วงเวลานี้ คนสองคนจะมีการปรับความเข้าใจกัน จะมีการรู้ว่าอะไรที่มันเป็นสมควรที่มันเป็นเรื่องที่มันผิด หรืออะไรที่จะต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน พลังงานแห่งการให้อภัยซึ่งกันและกันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง กลับมารักคุณและเขาจะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณในทิศทางที่ดีมากขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นฉันถึงบอกว่าให้คุณใจเย็นๆนะ ช่วงเวลานี้ถ้ามีการกลับเข้ามาพูดคุยก็อย่าเอาอารมณ์นอยๆเก่าๆหรืออย่าเอาเรื่องอะไรที่มันเคยเป็นประเด็นที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บมาเป็นประเด็นทำให้เขารู้สึกแบบน้อยใจ เอาไปน้อยใจแล้วก็ไปแบบว่าประชดประชันเขานะไม่อย่างนั้นคือทุกอย่างมันจะแย่กว่านี้มันอุตส่าห์แบบว่าคลายปมให้หมดแล้วเพราะฉะนั้นคุณอย่ามาผูกปมให้มันพังไปมากกว่านี้เลยก็ค่อยๆพูดคุยในทางที่ดีคนธาตุลมเป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายนะแต่บางทีก็คือเขาก็มีทิฐิสูงเช่นกันด้วยการที่เขาโดนอะไรมาเยอะๆเนาะแต่ว่าก็อยากให้ตัดพลังงานที่มันทิฐิออกไปแล้วก็ให้ใช้พลังงานการให้อภัยให้กันและกันดีกว่าแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเริ่มดีขึ้นต่อให้คุณจะบอกว่าไม่คบเขาแล้วก็ให้อภัยเขาไปเถอะ ให้เขาเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณแล้วก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณในอนาคตดีกว่า ในรูปแบบนี้จะน่าจะดีสำหรับคุณกับเขามากกว่า โอ้ขอดูไพ่พลังงานตัวลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยสิ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรจ๊ะ กรกฎค่ะ Cancer Taurus ค่ะราศีพฤษภ Gemini ราศีเมถุนอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ Sagittarius ราศีธนูแล้วอีก2ใบ Leo ราศีสิงห์อีกใบหนึ่ง Capricorn ราศีมังกร เบอร์ชาอยู่ใน6ราศีนี้ก็ได้นะจ๊ะ ชาวราศี กรกฎ ชาวราศีมิถุน ชาวราศีพฤษภชาวราศี ธนู ชาวราศีสิงห์และชาวราศี มังกรนะคะ birth chart อยู่ใน 6 ราศีนี้ สามารถเช็คได้ที่ www ด้านล่างได้เลยนะคะ มีอยู่ใน description เข้าไปเช็คกันได้นะ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มารับฟังนะคะ นิทานดีๆหนึ่งเรื่องนะคะ เพื่อไปปรับการใช้ชีวิตของพวกคุณนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ รับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า